สบายดี
กราบทักทายสบายดีและสวัสดีเด้อ เบิดทุกคนนะ จักจุกหยังแน่น่ะ หนึ่งจุกสองจุกได้เลยล่ะ อยู่กับป้าๆ คือเก่าอีก สบายดีเด้อป้าเด้อ
สบายดี
เจ้าเฮ็ดหยังจุกจุกอยู่
จุกผักบั่ว
เสียงจุกสองจุกสามจุกนี่ได้ยินขึ้นฮอดต้องเฮือน
นับจุกผักบั่ว ตั้งแต่มีคนไปไฮ่ไปนาไงว่า คน
มื้อเช้านี่มืดฟ้ามืดฝนคือฝนสิตกเนี่ยเนาะ แล่นพากันแล่นออกไปก่นผักแต่เดิกแต่เช้าพี่น้องเอ้ย แต่เช้าๆ พู้น มื้อเช้านี่เห็นฝนหยาดเด้
สองจุก
เห็นฝนหยาดป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กอยู่รถ ย่านแน่เนาะ ย่านนั้นว่าฝนฮำนี่ซะ ฝนฮำนี่มันสิแตกงอกเพิ่มอีกแล้วแน่เนาะ เพราะว่ามันแก่แล้วเนาะ นี่แหละได้พากันพาวออกไปมื้อเช้านี่ แม่น้องวิกะผู้ ของแม่น้องวิกะหากำลังมัดแล้ว แล้วเอาเมือส่งเฮือนแม่ย่าเมื่อกี้นี่อีกกะหล่อหนึ่งเนาะพี่น้อง นี่หล่อที่สองแม่น้องวิเมือ
พี่น้องเอ้ย
มัดแล้วแล้วกะ
มาเด้อ ไผได้ปลูกนั่น
โฆษณาได้บ่เลยเด้
โฆษณาเลย ไผอยากปลูกไผอยากได้นะมาเลย
เนาะ ไผสนใจติ
ไผสนใจ
เนี่ย จุกละ 5,000 กีบบ่เนี่ย
10,000 20,000 จุกละ 10 จุกละ 20 แล้วพี่น้องเอ้ย
จุกละ 10 จุก 20 แล้วเด้อพี่น้องเอ้ย
ขายสามถุงนี่มันจุกคือถุงนึงจุกละ 5,000 ปุ๋ยโล
โอ้ย 20,000 ปลูก เลย ปลูกแต่ละปีละปีบ่เห็นสิได้ขายจักเทื่ออยู่
บ่ได้ค่อยขายเลย
นี่
ไว้เฮาตกมายาม
ในมื้อเช้านี่กะคือดีว่าเนาะ ฝน
กะนี่อันปูสาดแล้วก็เทไว้เลย แล้วมันรีบ ปีนี้ลงเฮ็ดแบบสูตรใหม่นะเบิ่ง
สูตรอะไรบัด
สูตรแบบมัดจุกแล้วก็ห้อยไว้แหละ โอ้ ปีกายนี่ข้อยเฮ็ดปูแล้วข้อยเทลงไปเลยเด้ บ่ได้อันนั้น บ่ได้อันเฮ็ดแบบนี้กะอันนี้นะเลย ลองสูตรใหม่ลองเบิ่งว่า
มักหนึ่งจุกสองจุกนั่นติ
จุกคือบ่หานเว้าได้ติ นั่นน่ะ จุกของเราว่าแต่ลักผัวเพิ่นบ่ได้เสีย ใช่บ่หลาน ผัวมันสิบ่เบิดแหละ
เนี่ยกินยัง
ยำมันน่ะมาก
ยำสลัด บูนะ แซ่บ กินหยังก็แซ่บไปแล้วเนาะ คนเด็กน้อยกำลังกินละ อันนี้บ่มีขวัญ อันนี้ไว้กินบ่
เอาไว้ไปกิน เก็บไว้
เก็บไว้ไปกิน
เอาไว้ต่างหาก
อ๋อ
บ่มีขวัญ
เดี๋ยวหากินแต่หัวน้อยๆ แบบนี้นะ แต่เบิ่งอยู่เนาะ น้อยๆ นี่ได้กินนะ อันหัวใหญ่ๆ คือเก็บไว้เฮ็ดพันธุ์เฮ็ดแนวเบิด
เก็บกินหัวน้อยมันก่อน มันสิไวเด้
ถ้าสิว่าปลูกกินก็คือสิกินบ่หวั่นบ่ไหวเนาะ ต้องเว้าเพื่อขายโลดแบบนี้นะพี่น้องเอ้ย เบิ่งเนี่ยพุ้นน่ะ หลายดีเนาะ
ล้อเลยติ
เป็นล้อเป็น
สอบมันไม่ค่อย
เป็นล้อเป็นกระสอบอันนี้เนาะ
แต่ว่าผักข่อยมันบ่งามคือของแม่น้องวิดอก
เออ ข่อยมันอัน ย่องเข้าไป บ่แม่นของข้อย ข้อยก็มาปลูกนำแม่ย่าซื่อ
เมื่อช่วยน้ำบัดย่าเจ้าว่ามีแต่
เนี่ย
เจ้าได้
ติ เอ้า จ้ะ ถิ่มกันไปถิ่มกันมาเนี่ย อ่ะ นี่นะ อันนี้ของแม่น้องวิมาปลูกกับแม่ย่าพี่น้องเอ้ย ตัวนี้ ງາມອີ່ຫຼີດອກ ເພິ່ນວ່າ ງາມແກ້ມແດງອຳຕູ້ອຳແຕ້ມຢູ່. ເຮີ້ຍ ບໍ່ແມ່ນແຕ່ຍ້ອງໄດ໋ ງາມກວ່າອີ່ຫຼີໄດ໋ ພີ່ນ້ອງ ພີ່ນ້ອງລະ ດຽວ ງາມກວ່າອີ່ຫຼີໄດ໋ ນີ້ໄດ໋ ຂອງປ້າໜຶ່ງອັນນະ ເອົາມາທຽບເລີຍ ມາທຽບເລີຍ ມາທຽບເລີຍ ເອີຍ ອາຍ ລະກໍຄືກັນນັ້ນແຫຼະ ແຕ່ວ່າດຽວໄກນະ ມັນຊິແບບ ຂອງກັນງາມກວ່າ ພໍມາແປະກັນແລ້ວກະຄືກັນ. ຢ່າໄປຍ້ອງແຕ່ຄົນອື່ນຫຼາຍເຖາະ ຍ້ອງຂອງຕົວເອງແດ່. ນ້ອງວິຕິ ອ້າວ ສະຫວັດດີໄປ ເທົ່ານີ້ ວິຕິເຮັດຫຍັງລູກ? ກິນອົມຍິ້ມ ກິນອົມຍິ້ມຈັ່ງໃດແຂ້ວຈັ່ງຫ້ຽນນະ ໄປຍັງແຂ້ວບໍ່ຫ້ຽນນະວະ ເບິ່ງຫາຍິ້ມເບິ່ງດູ ແຂ້ວບໍ່ຫ້ຽນນະ ວ້າ <laughs> ໃຫ້ກໍແຂ້ວຍັງແມ່ນໄຟ ອັນບັດແຫຼມ ພຸ້ນນະ ແລ່ນໄປແລ້ວພຸ້ນ ໂອ້ຍ ໄປແລ້ວພຸ້ນ ປານນັ້ນໄດ້ວ່າບໍ່ເຫັນບິວຕີ້ ໄດ້ມາແລ່ນນີ້ແງກແລ້ວກໍໄປແລ້ວພຸ້ນນະ ປ້າລຸງເອີຍ. ໂອ້ ບ່ອນດິນເພິ່ນກໍຄືພຸ້ນແຫຼະ ກອງດິນຊາຍພໍ່ຊື້ມາຈົນແປແຕັບໆພຸ້ນ ແຕ່ລະມື້ນັ້ນລ້າງເອົາຄືຂຽດຕາແອັກນີ້ແຫຼະ <laughs> ໄປຂອດແຕ່ດິນ. ເອີຍ ເອົາເຂົ້າມາໂຮມແມ່ລູກ. ສຽງພໍ່ໃຫຍ່ດວງດີເຈົ້າຫັ້ນແຫຼະ. ຂອງຂ້ອຍຍັງອີກລໍ້ໜຶ່ງ ດຽວບັດເຈົ້າແລ້ວແລ້ວເຈົ້າກໍມັດຊ່ອຍຂ້ອຍເດີ.
ພັນ ມີສ່ວນໄດ້ບັດນີ້ໄດ້ ຂ້ອຍຊ່ອຍໄດ້ ເພາະວ່າເຈົ້າວ່າເຈົ້າພັນງາມ ຂ້ອຍຊິເອົາພັນເຈົ້າໄດ້ບັດນີ້.
ໂອ້ ຈັກຊິບໍ່ເວົ້າເດ້ເນາະ.
ອ້າວ ມາຊິໃຫ້ເວົ້າ ເວົ້າມັນຕ້ອງເສຍຄ່າເດ້ ວ່າບໍ່ຄືກັນວ່າ.
ເດ້ ຊາ ສະບາຍດີເດີປ້າລຸງເດີ. ມື້ນີ້ແມ່ທອງດີຊິມັດຕອກຫົວບົວແລ້ວມື້ນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ສະບາຍດີເທື່ອ ກັບບັນຍາກາດເຢັນໆ ມື້ວານນີ້ຮ້ອນຫົວຢາກແຕກ.
ເຢັນດອກ ມັນໜາວນະເພິ່ນ ມັນເຢັນແລ້ວມັນໜາວ.
ຕາເຢັນ
ຕາເຢັນແລ້ວໜາວ.
ໂຕກະສອບນີ້ເອົາໄວ້ກ່ອນເວີຍ ພັກເບຣກກ່ອນ ດຽວເອົາຕົວນີ້ມາ.
ພໍ ພໍ ມາເບິ່ງ
ເບິ່ງສັ່ງລະວະ
ບົວ ໄອ້ແກ້ວນີ້ນະ
ເຮົາປູກ
ແກ້ວ
ຂອງເຮົາປູກ ເຮົາປູກເຮືອນ ປູກແມ່ຍ່າ ປູກ ໃຫຍ່ຄືກັນແລ້ວເນາະພໍ່ ເພິ່ນນະ ຍ້ອງແຕ່ຄົນອື່ນ.
ມັນຍ້ອງ ມັນຫົວນ້ອຍກວ່າຂອງມັນຢູ່ ຂອງມັນນັ້ນ ມັນເປັນນາດິນງາມນະ.
ອັນນີ້ປູກຢູ່ເດີ່ນເນາະ ແຕ່ວ່າເຮົານະປູກຢູ່ໄຮ່ນາ ມັນກະ ຖ້າວ່າປີນີ້ນະມັນຫົວບໍ່ໃຫຍ່ ເພາະວ່າມັນເປັນຫຼອກຫຼາຍເລີຍພໍ່.
ແມ່ເຈົ້າ
ມັນເປັນຫຼອກຫຼາຍເດ້.
ມັນເສົາເລື່ອງນີ້ດອກຕິ.
ຫານີ້ແຫຼະພໍ່.
ຮະ?
ພໍ່ຕູ້ວ່າຫານີ້ແຫຼະ ໃຫຍ່ຫານີ້ແຫຼະ. ດີໃຈມາກເລີຍ ພູມໃຈມາກເລີຍ ພໍ່ຍ້ອງ.
ຊຶດ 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 ດີໃຈກັນໃຫຍ່ເລີຍ.
ໃຫຍ່ເລີຍ ພໍ່ຊົມອະ. ພໍ່ຫັ້ນນະ ເຮັດຫຍັງກໍຍ້ອງລະພໍ່ຫັ້ນນະ. ລາວແບບວ່າລາວບໍ່ຢາກ ບໍ່ຕ້ອງຍ້ອງຄົນອື່ນລາວວ່າ ລາວກໍຍັງວ່າຢູ່ ຍ້ອງຄົນອື່ນ. ເຮົາກົນນັ້ນນະ ກົນມາແລ້ວລາວເຮັດໄວ້ເປັນຈຸກສອງຈຸກບໍ່ເຮັດ ຈຸກສອງຈຸກສາມຈຸກ ໃຫຍ່ສີເອື້ອຍ. ມັນແບບວ່າມັນຫ້າວໂພດເນາະເນາະ. ປະຕູ ມັນເຂົ້າຈ້ະ ໃສ່ກິນ ລາວຢາກເຂົ້າຈ້ະ ວ່າອັນນີ້ເຂົ້າປະຕູສຽງດັງຈ້ະ.
ມັນບໍ່ຫາເຂົ້າແລ້ວກິນ.
ເພີເຂົ້າກໍບໍ່ໄດ້ໜຶ້ງ.
ກິນ
ນັ້ນ ປ້າລາວແກງໜໍ່ໄມ້ຢູ່.
ມາ ພຸ້ນແກງໜໍ່ໄມ້ຫວາ?
ຢ
າກໄດ້ກໍບອກໄດ້ ກ້າຂໍ ໂອ້ຍ ບໍ່ກ້າເດີແມ່ຊີເນາະ. ໂອ້ ມັນໜ້າມັນຊິເອົາເປັດເອົາມັນຂໍແລ້ວ ເລີຍວ່າກຸຍແລ້ວວ່າ ຄົນມັນຍິງນັ້ນກັນຢູ່.
ໃກ້ກັນ
ໃກ້ຊິກໍແມ່ນຢູ່ດອກ ບັດນີ້ຂານີ້ນະ ເພິ່ນຈະວ່າ
ເອີ ໃກ້ກັນ ເພິ່ນຊິວ່າຄົນໃກ້ແລ້ວເອົາລະນີ້.
ເອີ ດີໃຈແລ້ວ ມັນບໍ່ເລື່ອງອະໄລຕິ.
ບໍ່ເລື່ອງອະໄລເລີຍ. ໂອ້ຍ
ວັນຈັນເປັນວັນແມ່ຍິງຕິ ໄປໂຮງຮຽນ. ຈັນໄປໂຮງຮຽນ.
ມື້ນີ້ນະ ບໍ່ໄດ້ວັນແມ່ຍິງນະ.
ວັນຫຍັງພຸ້ນນະ ເປັນວັນນັ້ນແລ້ວ ວັນຈັນລົງ ສະແດງວ່າວັນພຸດນະ ວັນຈັນນະເນາະ.
ແມ່ຍິງບໍ?
ວັນແມ່ບໍ່?
ວັນແມ່
ວັນແມ່ຍິງນະ.
ວັນແມ່ຍິງ.
ອັນນີ້ກໍຄືວັນແມ່ແລ້ວ ພາສາໄທກະ.
ອໍ ວັນແມ່.
ວັນທີ 7 ມີນາບໍ່ ເດືອນມີນາບໍ່ ຕົວນັ້ນ.
ອາຍຸຕອນຕາຍ.
ເດືອນເມສາ ເມສາເນາະ ເມສາເນາະ.
ເມສາແຫຼະ.
ແລ້ວຍັງເອີ້ນມີນາໃນເດືອນນີ້ເນາະ ເດືອນໜ້າເປັນເດືອນສົງການນະ ເມສາເນາະ. ບໍ່ຈັກ ຂ້ອຍຮູ້ເດືອນນີ້
ສຽງຈະນູ ໂຕນີ້ມັນດັງຕິງເຕີເດີດີເດີເດີເດີ.
ກຸມພາ ເມສານີ້ ຂ້ອຍຈັກປານໃດວະ.
ບໍ່ຈັກກໍຕ້ອງໄປ
ຮຽນໃໝ່ບໍ່?
ໄປຟັງເພງຈ໊ະອາສະຫຍາມພຸ້ນແຫຼະ.
ສະຕັອບ.
ອັນ 14 ກຸມພາ ມົກກະລາ ອີຫຍັງ
ສະແກ້ວ ສະແກ້ວ ສະຕັອບ.
ກຸມພາ ມີນາ ກໍລະກະດາ ບໍ່ ຈ໊ະອາສະຫຍາມຮ້ອງນະເອີຍ. ຫຍັງວ່າຄືລົດວ່າໝາກໂມວ່າກິນ ແຕ່ມີລົດມາລອກຂາຍໝາກໂມຫວາ.
ຖ້າເລື່ອງໝາກໂມໝາກມີແຫຼະ ລູກຢູ່ຫຼັງລູກຫຼານ ໂອ້ ເຫັນຊິເວົ້າຫຼອກ.
ຊື້ກັນກະລູກກັນຂີ້ມູກປືດໆຢູ່ ໄອອອກໆຢູ່. ໄດ້ດອກໝາກໂມ. ປີກາຍນີ້ຝົນມາໄວ ປີກາຍນີ້ ເຫັນນະ ມາບັດນີ້ແຮ່ງຍົກຖ້ວຍໝາກມ່ວງມາພ້ອມບັດນີ້ ປາໂທ້ ເອົາສົ້ມມາໃສ່ອັນຫົວບວດ. ມາເດີ ມາເດີ ມາແມ່ພໍ່ໃຫຍ່
ເລີຍ
ກິນສົ້ມນຳກັນ.
ຖ່າຍແລ້ວບໍ່ກີ້? ຖ່າຍໄວ້ແທ້ ວ່າຊິເອົາເບິ່ງຢູ່ກໍມັນ
ເອົາໄມ້ກໍໄວ້
ເອົາ
ຂຶ້ນເອົາ
ປາດເອີຍ ໝາກໃຫຍ່ນີ້ກໍຜາດເນາະ ມ່ວງເນາະ.
ໄປ ໂອ້ ກິນມັນກາບມັນກໍມ່ວງ ນັ້ນມັນກໍກາບ
ກະບົວ
ຊື່ວ່າ ຊື່ວ່າ
ຢຸດກ່ອນມື້ນີ້
ຢຸດກ່ອນເນາະ
ພັກກ່ອນ
ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ ພໍແລ້ວ
ພັກທຳໃຈ. ມາເດີ ມາກິນສົ້ມໝາກມ່ວງນຳກັນ ມາກິນກັບຫົວຫອມມັນກ່ອນເດີ ຫວານນຳລວມເດ້ ສົ້ມໝາກມ່ວງ. ບໍ່ໄດ້ເອົາອັນມີດມາ ອັນລອກເປືອກເລີຍ ຢາກຜາດໄດ້ເປືອກມັນນະ.
ມີດເຂົາໄວ້ໃນມີດ
ຫວານ. ໄວ້ເຄືອເໝືອນໝາກມ່ວງນີ້ ກິນນັ້ນກິນນີ້ຢູ່. ມາ ມາລຸ້ນຫາອອກມານີ້ແບບ ເຂົ້າຕົ້ມກໍບໍ່ຕ້ອງໃສ່ເລີຍນະ. ເຮີ້ຍ ມັນອາກາດມັນເຢັນເນາະ.
ຄືຢາກປານໃດນະ.
ແມ່ນ.
ທຳມະຂາມຮ້ອນໜ້ອຍ.
ຄົນມັກຜັກບົ່ວຫຍ້ຳກວບກວບເລີຍ.
ຫອມເລີຍ ຫອມແລ້ວກໍຜັກບົ່ວກໍຫວານ ກົ່ນມາໃໝ່ໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອ້ຍ ຫອມ ທັງຫອມຫວານ.
ດຽວກັນເດີ.
ກິນແບບຄືເສີບບໍ່ເກັ່ງຄ່ະ.
ແບບງາມດິ เดี๋ยวไม่อร่อยเลยเหรอคะลูก
ເນາະ ຫຼານຂ້ອຍອາຍກ້ອງຈັງ ຫຼານອາຍກ້ອງແລ້ວ ພັກເບຣກກ້ອງໄປກ່ອນຈ້ະ. ໂອ້ຍ ຫັນໄປທາງແມ່ໃຫຍ່ກ່ອນ ແມ່ໃຫຍ່ກໍບໍ່ຢາກອີກເດ້ ບໍ່ແມ່ໃຫຍ່.
ຈົນຮອດເວລາຢາກເລີຍ ຢາກອັນ
ເນາະ ຊັ້ນແຫຼະ. ຂ້ອຍກິນຫຼາຍເຕີບແລ້ວ ພໍກ່ອນ ຂ້ອຍກະພັກເບຣກກ່ອນ ສົ້ມກະແຊບແຮງອີ່ຫຼີພີ່ນ້ອງເອີຍ. ກິນໃສ່ກັບອັນຜັກບົ່ວ ກັບຜັກບົ່ວກົ່ນມາໃໝ່ໆ ກິນຫວານດ້ວມໆ
ສົດໆເລີຍຕິ
ສົດໆເລີຍ ແຊບ. ກິນບໍ່ຈັກຢາ ໄດ້ກິນບັກກະຫຼາຍໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ໄປຮອດໃສມາໃສແຫຼະ ຢຽດຊ້າຍຢຽດຂວາກໍບໍ່ມີໃຜມາຊ່ອຍເລີຍມື້ນີ້. ແລ້ວລະລໍ້ໜຶ່ງນະ ອຸດສ່າເມືອເອົາ ເອົາເມືອແຂວນໄວ້ແລ້ວ ເມືອເອົາມາອັນ ມາເຮັດມັດອີກກ່ອນບາດ. ຕາຍອອນຊອນເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ບົວແດງຢູ່ຕູມຕ່ຳຢູ່. ພໍຮອດຍາມປູກນີ້ກະມັນຢາກລີບເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກະຫຼາຍຊິແລ້ວກະແຕ່ລະຈຸກນີ້ກະສ່ຽງຢູ່ ມັນມີແຕ່ລີບເດ້ ລີບຫຼາຍ. ຫາກເຮົາມັດຊີ້ນັ້ນ ແລ້ວກະແຂວນໄວ້ນັ້ນ ມັນກະລີບກະບໍ່ຫຼາຍສ່ຳອັນວ່າເຮົາປະໄວ້ແບບ ສ່ຳແບບວ່າເຮົາເພິ່ງຫຍັງນີ້ ມັນກະຢາກລີບຢູ່ນະ ເພິ່ງແບບເຮົາແປະໄວ້ພື້ນນະ ຖ້າແຂວນໄວ້ນະ ມັນກະຊິນານອັນນັ້ນຢູ່. ຍັງບໍ່ທັນໄດ້ເບິດຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ດຽວຄ່ອຍມັດຕໍ່ອີກເນາະ. ປ້າກໍປົບປະເດ້ ມາລະແມ່ ມາຊ່ອຍລະແມ່. ຢາກນອນແລ້ວ ຫາຊົງກາແຟມາໃຫ້ກິນແດ່.
ສຽບນ້ຳຢູ່ດຶ້ມນັ້ນນີ້
ສຽບນ້ຳແມ່ ຜັກບົ່ວບໍ່ແລ້ວໄດ໋ນີ້ ຫາກາແຟມາໃຫ້ກິນ. ສຽບນ້ຳມາເຖາະແມ່. ໂອ້ຍ ສຽບນ້ຳກ່ອນ ດຽວກາແຟຂ້ອຍຊິມານຳຫຼັງ.
ສຽບນ້ຳ ສຽບນ້ຳ ຫາກິນຄາຍບາດ.
ຄາຍຊິລ້ຽງກາແຟດອກໄວ້ ຂ້າມາມັດຊ່ອຍແດ່. ຂອງເຈົ້າແລ້ວ ແລ້ວກໍມາມັດຊ່ອຍແດ່ ຊິລ້ຽງກາແຟດອກພີ່ນ້ອງ.
ຄາຍບາດແລ້ວແຫຼະຂອງຂ້ອຍ. ໂອ້ຍ ໂອ້ ໂອ້ ໂອ້ຍ ຍັງໄມ່ນັບຈຸກຢູ່ເລີຍ.
แต่ที่ว่ามาท่านนี่ก็เมื่อใดบ่แม่นแล้วเนาะ เบิดล้อหนึ่งแล้วได้นี่นะ มาตั้งแต่เช้า มาตั้งแต่เช้าจนตอนนี้ก็เป็นบ่ายโมงบ่ บ่าย
โอ้ สิบ่จังหวะ
4 โมงแล้วจ้ะ มันก็ 6 โมงเลย เออ โตที่มันออกดอกอะนะ โตที่มันออกดอกอะมันหัวน้อยนะ แม่นพวกเพิ่นเว้าอันนี้ว่า ถ้ามันเป็นดอกอะมันสิหัวน้อยว่ะ บัดนี้มันออกดอกอะหัวมันน้อยอะ ปีนี้ผักบัวบ่งาม ผักบัวหัวบ่ใหญ่ เพราะว่าผักบัวเป็นดอกหลาย ข้อยว่าอยู่ ปีกายนี่นั่นหัวใหญ่ ดอกมันบ่ได้หลายแบบนี้ ปีหน้าอาจสิเป็นหัวอยู่ ปีหน้ามันต้องเปลี่ยนปีแล้วล่ะ
เป็นน้ำ
เฮ้ย ผักบัวก็เป็นปีแบบหัวน้อยหัวใหญ่คือกันเนาะ
กินข้าวน้ำเฮานี่
เดี๋ยวข้าว
สี่จุก
เพราะว่าเขาภาษา นำมาเลย เจ้ามันมักลักผักบัวเขาบอก
เจ็ดจุก แปดจุก เก้าจุก 10 จุก 11 จุก 12 จุก 13 จุก 14 จุก 15 16 17 18
9
9
20
20 21 22 23
24
24 25
26 27
26 27
29
ได้ 27 จุก หาจะชมเอ้ย
กูจะส่ง
เจ็ดจุก
27
เฮ้ย
เอ้า เปลี่ยน
อันว่า เปลี่ยนบ่ สองจุกนั่นน่ะ สองจุกนั่น ได้บ่หนามหนึ่ง
เอ้า มันก็ว่าแล้ว มันดีกว่ามันหยัง เขาเห็นน้ำบ่ใหญ่ก็อ่านจะได้
เฮ้ย สมาเฮาบ่เฮ็ดจังซี่นั่น เฮาป้าไปเลยนะ ให้บีบเนาะ ให้บีบหลายกว่าเนาะ แบบนี้น่ะ ให้อยู่ได้ มันบีบคือกันแบบนี้ แต่ว่ามันบ่หลาย
สิได้ไป เอาไปอะ
เอายังล่ะ
ปีสักสองจุกมา สี่จุกมา
นะ เก็บไว้ให้ตื่มกันกับอันป้า
ว่าไง ว่านะ
เออ เดี๋ยวเองสิเก็บไปก็ให้ตื่มกันนะ
เอาสิ เอา
คืนทุนให้เพิ่นนั่นล่ะ เอาของเพิ่นมาเด้ เฮาต้อง เรามาแล้วก็ต้องคืนทุนให้เพิ่นบัด
โอ้โห
เราบ่มาบ่มีเนาะ
สิมาหยัง
คิดว่าเราสิมาดินนะ มื้อนี้ อย่าเพิ่นมาเฮือนมื้อนี้ เพิ่นสิมาแวะว่า
โอ้ย บุญคนละทิศ เฮ้ย สิบ่ได้บ่เฮ้ย
สิได้กันอยู่แล้ววะ รู้แล้วมันถามมา ได้ น่าจะได้อยู่มั้ง เขากับแขนคือกันนะ
เขาแขนเขาก็
คือกันละมั้ง
ยังบ่ทันได้เฮ็ดเขียได้เลยเนาะ ได้ก็
นั่นแหละ นั่นก็ยังบ่มีเพียกคือกันนะ ມັນບໍ່ມີຂຽດແລ້ວຈະມາໃສ່ເພິ່ນເຈາະສະຫວັນນັ້ນໃຫ້ຢູ່ ໃສ່ຂຽດ ຊິບໍ່ແລ້ວດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ ມື້ນີ້ນະ. ເນາະ ອາລົມດີແລ້ວເພິ່ນແລ້ວແຫຼະ. ອາລົມດີແລ້ວເພິ່ນແລ້ວເນາະ. ລູກຊາຍກະ
ຮູ້ໃຈກູຈິງໆເລີຍນີ້.
ກິນກາເຟແລ້ວມັນກໍມີແຮງແຫຼະ. ຊາຍກໍຮູ້ໃຈແມ່ ສະຫຼອດກັບມັນກໍໄປສົ່ງມາໃຫ້ແມ່.
ຕົວ 27 ຈຸກກັນ ທາງຕຸລັບໃຫ້ມຶງມາປູນຳແຍກ.
ຊິແມ່ນບ້າງ ຕົວມັດຊະນັ້ນນະ ມັດຕິດກັນເອງ ມັນມັດຕິດໃຫ້ໂຕ ມັນຊິໄປມັດຕິດໃຫ້ມັນນ້ອຍເດ້.
ນີ້ມັນກິນອັນນີ້
ອັນນີ້ກິນໄດ້ ນ້ອຍຊິເກັບ.
ມັນກິນເລີຍ.
ຮະ ເອົາຕອນນັ້ນມັນມັດເດ້ ເອົາຕອກມັດເອງຈ້າ.
ມັນຄືຫົວນ້ອຍຕົວນີ້.
ຮະ?
ນີ້ຄືຫົວນ້ອຍຕົວນີ້.
ຈັກແລ້ວ ເລືອກເອົາຊະ.
ໄດ້ ເອົາຕ້ອງຫົວໃຫຍ່ດ້ວຍ.
ຫົວໃຫຍ່ຕິ ມັນກໍບໍ່ສ່ຳນັ້ນໄດ້ເຮີ້ຍ ເລືອກເອົາຊະ. ຫົວນ້ອຍຫົວໃຫຍ່ມັນຢູ່
ຈື່ນ້ອງ ຕົວມັນຊິບໍ່ຄືກັນເອງເນາະ ຕົວມັນຊິໃບຫຼາຍກວ່າເອງ ເອງມີໃບເດ້.
ຕົວນີ້ໃຫ້ໜ້ອຍ ຫົວນ້ອຍຫົວໃຫຍ່ຫັ້ນແຫຼະ. ພູດ ພູດ.
ມັນຄືໃຫຍ່ກວ່າວະ?
ກັນນັ້ນແຫຼະ. ໂອ້ຍ ເລືອກເອົາຊະຊະ.
ທີ່ມັນມີນ້ອຍກໍຊິເລືອກ ໂອກາດມີໜ້ອຍ ແຕ່ວ່າຕົວນີ້ລົບກວນເນາະ. ໂອ້
ເບິ່ງແນ່ພຸ້ນລະ.
ບໍ່ໄດ້ແມ່ນແລກປ່ຽນເລີຍນີ້ ຂອງຂ້ອຍເດ້ນັ້ນນະ ເອົາແນ່.
ສ່ຳກັນ.
ອຸ້ຍ ບໍ່ໄດ້ດອກ ບໍ່ປ່ຽນດອກ. ອັນນີ້ຄືກັນເດີ ນີ້ນະ ອັນນີ້ຂອງຂ້ອຍເດີ ນີ້ເດີ.
ສ່ຳກັນນັ້ນແລ້ວ ເຮັດທຳເປັນເລືອກຕິວ່າຫົວນ້ອຍຫົວໃຫຍ່ຢູ່ ປາດຸງເອີຍ.
ເອົາມາແລກກັນກະຂະໜົມໄຂ່ໄກ່ນີ້ລະ.
ຂະໜົມໄຂ່ໄກ່ນັ້ນແຫຼະ ຂ້ອຍກໍວ່າສ່ຳກັນ ເຈົ້າຢາກເລືອກຢາກປ່ຽນເອງ. ພຸ້ນນະ ໄດ້ເປັນທໍ່ພຸ້ນນະ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົ້າ ສະຫຼຸບກໍໄດ້ເຮີ້ຍນະ ລືມໄດ້ກິນນີ້.
27 27.
ເອົາຫົວມຶງມາສອງອັນໄດ້ສະນີ້ ຄືນຊະ.
ອະໄລ?
ຫົວມຶງມາສາມອັນ.
ເອົາ ວ່າສີ່ຈຸກ
ກະສີ່ນີ້ໄງ.
ຄົບ.
ปันพูดปันพันกันเป็นจุกเลยพี่น้องเอ้ย
จื่อได้บ่ว่าของใครเป็นของใคร ต้องมา
ยังบ่ทันได้แล้วอยู่เนาะ กะคลิปนี้ก็ประมาณส่ำนี้ก่อนเด้อเนาะป้าลุงเนาะ กะแม่น้องวิก็ขอโตลาพี่ลาน้องไปแล้ว เดี๋ยวพบพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะ คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเบิดผู้ทุกคนเด้อ ไป <laughs> ไป ไป ไป